เป้ย ปานวาดเปิดใจ พูดถึงดราม่าเรื่องมือที่สาม ย้ำชัดสถานะครอบครัว ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวแล้ว สำหรับเป้ย ปานวาด ภรรยาคนสวยของป๊อปนิธิ ซึ่งสาวเป้ยได้ให้กำเนิดลูกสาวโดยตั้งชื่อว่า น้องปาลิน ปราณปาลิน ส่วนเรื่องความน่ารักคงไม่ต้องพูดถึง เพราะแม่ก็สวยพ่อก็หล่อลูกสาวก็เลยได้รับ ดี เอ็น เอ มาแบบเต็มๆ ทั้งแก้มยุ้ย ปากนิดจมูกหน่อย ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรัก แถมยังมีความคล้ายพี่ชายที่แสนดีอย่างน้องโปรดอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ สาวเป้ยก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ กับกรณีเผยแชทไลน์ที่มีการคุยกับสาวรายหนึ่งว่า ให้เลิกยุ่งกับสามี ป๊อปนิธิ แถมยังเครียดจนต้องเข้าโรงพยาบาลแต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวต่างๆก็จบลงไปได้ด้วยดี ล่าสุด สาวเป้ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ เผยถึงสถานะของครอบครัวในตอนนี้ว่า ครอบครัวตอนนี้แฮปปี้ดีแล้ว ไร้ปัญหารำคาญใจ โดยสามีก็คอยดูแลน้องโปรด พาน้องโปรดไปส่งที่โรงเรียน แถมสามีก็เอาใจสาวเป้ยได้ดีอีกด้วยอย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ